วันที่1นี่แหละ
1 พฤษภา
1 พฤษภานี่อยู่
นวะนคร
นี่แล้ว อยู่รวมไง
วันที่2เขาตะโล
เอามันยืนบังกล้องไม่พ้องพอเฮงแล้วบ่
ไม่เป็นไรค่ะ
ขันได้ไปยืนเฮงเฮงผู้น้อยอยู่
สายตาโซเฟียนี่หมายมั่นมากเลย
ไม่มันตัว เขย่าแป้งอย่างเดียวเลย
ไปอีกแล้วไม่ตอนนี้ ไม่นั่นแหละ
จากคำว่าลูกรู้จักไหมครับว่าตอนหนึ่ง
เอาไปเลยค่ะ
ไม่
รู้จักไหมครับว่าตอนหนึ่งลูก
โจทย์ยากเนาะฝรั่ง
ฝรั่งรู้จักว่าตอนหนึ่ง
อยากอยู่แต่หนูไม่อยากบายไง เพราะว่ากลัวพ่อกินไม่ได้ไง
เอาไม่นะลูก
เอาไม่มาคืน
อ๋อนี่ก็ยังเบิ่งเอง
เดี๋ยวไปเอาไปขนเสบียงมาก่อน
เดี๋ยวเอาไปทำคุณก่อนกันเลยค่ะเป็นไทย
ตำกุ้งสดอ่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
วันลอยกระทงวันเพ็ญเดือน12
โซเฟียเราไปเอาสารเอาของอันนี้กันไป
เห็น
ว่าอย่าเฝ้าแก่คือชิเล่นอีกโดนเลยนะ
ใช่จะเอาเหล้าผสมไทย เดี๋ยวฉันจะเอาไทยผสมลาว
ไม่อย่าเพิ่งแกะอันอื่นสิ
ก็ใส่อันเดียวกัน
เดี๋ยวฉันจะใส่น้ำเต็มกระปุกเลย
นี่ยัง
สวัสดีพี่ตะไคร้เสือนะคะ
เป็นพระบรมสารีริกธาตุ
ทุกท่านเลยค่ะ
นี่แหละเป็นของสูง
ที่เพิ่นไปมันจะแตก
ไปเดี๋ยวเราไปอันนี้ก่อน
เพราะว่าผมเป็นสะพานบุญอยู่ในกลุ่มพระธาตุเลยวันนี้พอดีแม่มานี่เลยนำมาให้
นี่จะเผาใส่
ไม่ใส่นิดเดียวลูกใส่ให้มัน
แต่มันไม่ไง
เหนียวใส่ให้มันเป็นเหนียวอย่าใส่เยอะใส่นิดเดียว
แล้วก็ป้ายพี่หมอนทิ้งก่อนเพื่อน
พอพอ
เราวันนี้เราสมานฉันท์กันนะ
ว้ายเห็นเขามีอาวุธเห็นเขามีอาวุธเราเพื่อนนั้นยันเขาอันนั้นนะ
ดูน้องเขาได้
หน้าเราจะสีอะไรหน้าเราจะเป็นสีอะไร
นางสีย้อมจำนวนแล้ว
นาเปลี่ยนสีเรื่อยๆใหญ่
ไม่ได้เป็นสีพ่อผู้เดียวมือเนี่ย
มีอาวุธประจำ
เห็นน้องมีอาวุธแล้วว่าอันนี่เขาไทยเดียวกันเนาะ
วันนี้เราต้องอยู่ทีมเดียวกัน
จะได้ไม่
เรียบร้อยบัตรเนี่ยมึงเดียวแค่นี้ต้องชำระเลย
อันนี้ครูหมอนทราบใช่ไหม
เออตลาดซื้อตลาดบ่ถือแค่นี้ตลาดเนี่ย
นะครับ
อ่านดี
บอกของอีหลีเนี่ย
นะ
อะไรนะ
ตลาดคลองตันที่คุณ
เออที่ใช่ใช่ใช่
ก็คือที่ให้แม่หน่อยเนี่ย
คุณบาง
ให้แม่หน่อยไปที่บ้าน
มาครับพี่น้อง
เขามีเทวดาคุ้มครอง
ตลาดนี้แต่ก่อนมันนั่นเป็นป่าเลย
เกี่ยวกับ
เป็นป่าเลยเขาจะผมซื้อ
ได้อานิสงส์สูงนะครับ
มันมีตลาดเด้เชื่อบ่เขาเพิ่งสร้าง
คลองตันที่คุณนี่
แล้วหนึ่งคือท่านสามารถเสด็จเพิ่มได้
มาเลยครับ
แล้วก็หายได้
22 เมษายนครับ
เพิ่มได้หายได้ขึ้นอยู่กับบารมี
กิจกรรมอีสาน
ที่บูชานะครับเพราะว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์
ได้ยังคุณลูกน้ำ
ตำไหลบัวกุ้งสด
เพราะว่าพระธาตุเนี่ย
ยอดเลยแม่น้ำสุดยอด
แม่ไปสร้างบารมีตลอดครับเมื่อก่อนที่ให้มาคือให้พระที่อยู่ในรถน่ะ ดูเห็นไหมเนี่ยพระแบบนี้
ดี
แบบนี้
เป็นเหนียวๆเนาะ
แขวนอยู่หน้ารถนะครับ ตั้งแต่รถคันแรกจนรถคันนี้ให้หนู
พี่มันดีมันเป็นอยู่ในซอง
ที่ตะกรุดจำได้ไหม
ลูกสาว
พี่มันดียังอยู่ใน
ช้างกันนะ
อีกหลายมืออยู่เนี่ยนะ
เที่ยวหาได้ครับตลาดคลองตันที่คุณอำเภอบางปะกง
ที่เห็นช้าง
เมื่อคืนที่เขาเห็นสร้างกันนะ
ที่เห็นช้าง
เว้นเดี๋ยวเรามาวันที่อ่อนนุช46 วันที่
โอเค น้องอยู่ไกลแล้วขอลายเซ็น
31
จบจากนี้ก็ จะเดินทางกลับ ศรีสะเกษครับ หยุดพักผ่อน2 มื้อครับ นานๆที่
สามารถเสด็จ
จะมีเวลาพัก หลังจากที่ ลุยมาตั้งแต่หน้าฝนฮอดหน้าหนาว จนถึงหน้าร้อน
ที่ขออนุญาตนะ
ก็สิเข้าหน้าฝนอีกรอบแล้วครับ เหลืออีก2 เดือนก็สิปิดฤดูกาลแล้วครับสำหรับฤดูกาลนี้ครับ
ถามประวันประวันไปแอบคุยเรา โอ้ยโดนไหนคุยเนี่ยโถ
เพราะว่าอันอยู่ในปกติ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆ
ในรถเปิดรถลงไปยางไปปักไก่นึงคุย
พ่อแม่
ไปตรงนั้นแหละเฉยๆอ่ะ
เดี๋ยวเขาแซว
นี่ก็สัญญากับพี่น้องไว้ว่า สิไลฟ์ให้พี่น้องเบิ่งประมาณ ชั่วโมงหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ ถึงชั่วโมงแล้วครับ ตามสัญญาครับ
แม่
ขอ
นี่คือพระธาตุพระศรี
อนุญาตลงไปครับ
พระศรีวลีคือ เกี่ยวกับโชคลาภ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ลงแล้วคุณแม่แต่ว่า บอกเขาจะระบอกเหมือนมีเพชรนะลองไฟส่อง ประกาย
นี่เด้อเจ้าของชื่อเพิ่น ชื่อบุ๋ม
ต่อไปของ บี
ใช่ชื่อบุ๋มไหม
ชื่อบี
เอาไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยว
อ๋อ อันนี้มอบให้บ่าวโทน บีคือบ่าวโทน อันนี้ของคุณบ่าวโทนนะครับ ไหนของป้าวัน อันนี้คนชื่อนาง ป้านาง เออ อ่ะ ป้านางนะครับ
อันนี้มีปากกาไหม เดี๋ยวมันสิหลง
ไม่สิหลง
ตัวนี้ป้าวัน สาธุครับ
อันนี้ป้านาง อันนี้บ่าวโทน
ตัวบี ตัวบี
ได้ละ
นี่แหละไปไล่ตอนไหนวะ 6 ทุ่มตี 1
อันนี้ของแองจี้ อ่ะ
แองจี้
ได้ด้วย พระศรีวลีด้วย อ่ะ ครับผม พระศรีวลี
พี่แองจี้ได้พระศรีวลี
อันนี้ของคุณหมอ วันนี้พี่เอาหลวงปู่ทวดองค์เล็กมาให้นะ
ไปสองไปวัน
ส่วนนี้มอบให้พระเอกให้พระเอกแจกดีกว่า ให้คนที่เขานับถือนะครับ เป็นพระศรีวลีนะครับ สอง
ของป้าวันเอิ้นว่า
อันนี้คือพระบรมสารีริกธาตุ ส่วนอันนี้คือพระธาตุพระศรีวลี พระศรีวลีประกายเพชร
ตั้งลงเจ็ดพันทั้งอีกมีอะไร 800 หนึ่ง
ลำลำเรื่อยๆ ด้วยค่ะ
ทำให้หน่อย ไม่หน่อยเห็นไหม
มันอยู่ใกล้อีกกึ่งกว่ากันบ่
มันจะเป็นวุ้งนิ้งน่ะ
ตลาดคลองตัน
เป็นเหมือนเกล็ดเพชร พระศรีวลี พระธาตุพระศรีวลี
แบบนี้ไหมที่เราบูชาไปมาแล้วจะขยาย
อามานี่มันเรียกออกมาตั้งทีได้บ่ได้
คุณป้ารู้แล้วใช่ไหม
ถ้ามีบุญบารมีจะออกไปเรื่อย
มันจะเป็นแสง
ขยาย
ๆ ไม่ จะขยายเพิ่มขึ้นนะ
เป็นอะไรนะ
มันจะประกายใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกต้อง นี่ไงก็ประกาย ลองใช้ไฟส่องนะ จะประกายเป็นเหมือนเพชร
จะมีประกาย จะเป็น
เอาเพิ่นไว้ซื่อๆ นี่บ่ แล้วบัดนี้เพิ่นก็ขยายออก
บอกคือ
เหมือนบารมีเรา
มันก็จะเป็นแสง มันจะเป็นนำบารมีพระนำแหม่ มันก็จะเป็นประกายคือเพชรเลยอ่ะ